สวัสดีครับผม DewSakda นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปาดเบาะ125ปลาวาฬตัว ปีเก่ากับปีใหม่นะครับแต่ว่าปีใหม่เนี่ยจะสามารถใส่ได้ถึงแค่ปี 2022 นะครับถ้าปี 2023 ถึง 24 25เนี่ยจะเป็นอีก โครงหนึ่งนะครับผมอันนี้นะครับลูกค้าสั่งเข้ามาเป็น2ตอนบางนะครับผม เป็น2ตอนบางนะครับแต่ว่าทรงตอนบางของทางร้านจะไม่ได้ตัดขอบพลาสติกนะครับ อันนี้พอเราปาดแต่งทรงเสร็จปุ๊บเราก็มาเข้าเครื่องถูเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาในบ้านฟ้าได้นะ ผมใส่ชื่อเอาไว้บนคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ พอเราเข้าเครื่องเสร็จนะครับก็มาเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับทรงที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยดีกว่านะครับ เรียบร้อยนะครับใครสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาในบ้านฟ้าได้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ